โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชากันอีกสักคลิปนะครับ ผมก็จะมาสุ่มทั้งตัวโคโลโบแล้วก็คริสต์มาสกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนจะเข้าคลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมขอโปรโมทอีกสักคลิปนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากรู้ว่าป้ายเหลืองหาของต่างๆแทบจะ ทุกอย่างภายในตัวเกม ไลนเรนเจอร์ นะครับผมทำแทบจะหมดทุกอย่างไว้ให้ในช่องหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูคลิปเก่าๆผมได้เลยนะ ส่วนคลิปไหนที่ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ โอเค ก่อนจะไปสุ่มนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูประกาศก่อนนะครับว่า มีอะไรมาบ้างครับ จากที่ผมดูข้างต้นนะครับก็เพิ่มโอกาสนะครับแล้วก็อะไรเนี่ย วันนี้เท่านั้นนะครับอะไรเนี่ย มันบอกว่ามันอัปเดตมาวันที่24นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่ผมลงคลิปไปนั่นแหละครับ ถึงวันที่อะไรอ่ะผมลืมดูเลยเมื่อกี้ อ๋อมันวันเดียวนะครับวันเดียวอ๋อวันเดียวนะครับโอเคผมลืมดูเมื่อกี้โอเคมา ผมขอดูก่อนนะครับว่ามีอะไรเหลืออยู่เท่าไหร่บ้างนะ ผมมีอยู่20ตัวนะครับ20ตัวกับอีก800เพชรผมจะสุ่มอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมจะสุ่มขอแบ่งสุ่มก่อนนะครับเดี๋ยวท้ายๆเดือนค่อยมากันว่ากันอีกทีนะครับหรืออาจจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ ผมขอสุ่มเป็น กาชาตั๋วนะครับ หมดเลยนะผมจะสุ่มตู้คู่เทพหมดเลย20ตัวนี่แล้วก็จะ สุ่มเกียร์คริสต์มาสครับอีก400นะครับ ผมก็จะเก็บไว้อีก400เผื่อได้สุ่ม Ranger หรือสุ่มเกียร์คริสต์มาสเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดตัวก่อนเลยแล้วกัน ผมไม่สุ่มนะตัวนี้ เพราะว่าตัวบินผมไม่ได้ใช้ ส่วนมากผมจะใช้แต่พวกตัวภาคพื้นดินนะตัวบินผมไม่ได้ใช้เลย ผมก็คงจะไม่ได้รีวิวหรอกนะครับเพราะว่าผมก็น่าจะ เปิดแค่ Ranger ไม่ Ranger โคโลโบแล้วหรือไม่ Ranger โคโลโบก็เป็นคริสต์มาสนะครับ บลิ้นพัดกันแล้ว ไม่สองอันใดก็อันหนึ่งนะครับ ว่าเดือนนี้ก็ ผ่าน ruby ค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับเดือนนี้นะผ่าน ruby ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยเพื่อนๆก็แบ่งๆเปิดกันดีๆนะ โอเคมา20ตัวครับไปก่อนเลยครับครั้งแรก ขอสักตัวนะครับรหัสนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ ได้ตัวเดียวครับตัวฟรีนะตัวแจกฟรีนะได้ตัวฟรีตัวเดียวเลย เปิดก็มาเยอะหลายตัวแล้วนะครับ ปึ๊บโอ้โห8ดาว ขอตัวคู่เทพดีตัวไหนก็ได้นะครับแต่จะให้ดีมากก็ขอเป็นเมกูบินล่างอัลต้าเลยนะ แต่อย่างน้อยก็ขอ8ดาวธรรมดาก็ได้นะถ้าหวังมากเกินไปนะ GM โอ้โหคือเป็นสี่เนาะ7 ดาวนะครับโอ้โหณตอนนี้ก็แถวๆที่ผมอยู่ครับณตอนนี้ก็ อากาศก็เริ่มพออยู่แล้วนะครับตอน 2-3 วันก่อนค่อนข้างจะเย็นมากนะครับ20 องศาครับ10 กว่า 20 องศาประมาณนี้นะโอ้โหซึ่งค่อนข้างจะเย็นมากบวกกับลมค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับแถวๆบ้านผมนะ ผมไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆนะครับเย็นไหมนะโอ้เสียง เหินเลย ตอนนี้ก็พอแล้วก็อุ่นๆขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันดีๆกันด้วยนะ ปึ๊บ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่านะครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับโอเคมา ครั้งหนึ่งนะครับมา ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเกียร์กันดีกว่าครับตอนนี้ก็เพิ่มโอกาสก็หมดแล้วนะ ก็เหลือตู้แค่ไม่เพิ่มโอกาสนะครับ ปึ๊บโอ้โหไม่ออกแล้วครับแย่ละผมว่าเดือนนี้ป้ายเหลืองผมน่าจะไม่ได้สักตัวนะดูทรงแล้วเพราะว่าก็ใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วครับวันนี้ก็วันที่26นะครับวันที่26ผมลืมแล้ว วันที่26นะครับวันนี้ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะ โอเคมา ขอกระดิ่งเยอะๆเลยนะครับอย่างน้อยก็ขอกระดิ่งนะถ้าไม่ได้เกียร์7ดาว8ดาวนะ ขอกระดิ่งนะครับผมก็ลงคลิปสุ่มไป2ครั้งนั่นแหละนะครับก็เพื่อก็สามารถไปดูกันภายในช่องนั้นได้เลยนะครับว่าได้อะไรบ้างนะก็ได้ค่อนข้างจะดีอยู่นะ โอเคครับชิ้นแรกไม่ดีเฮ้ย โอ้7 ดาวมานะครับโอ้แต่ชิ้นนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับชิ้นหนึ่งนะรหัสนี้เลยแหละรหัสป้ายเหลืองนี่แหละครับมีแล้วชิ้นหนึ่งโอเคคุ้มอยู่นะคุ้มแล้ว ไม่ต้องมาก็ได้นะคิดมากนะหยอกหยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอกมานั่นแหละดีแล้วเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยพูดเล่นนะ เฮ้ยเอาจริงเลยโอ้ดีนะครับโอเคครับมา ถ้าออกอย่างนี้ผมรับได้อยู่นะครับ แต่ เกียร์ผมต้องการพวกสายไหวพริบไม่ก็ว่องไวนะ แต่ออกก็ดีนะครับออกก็ดีออกก็ดีนะ โอเคเมื่อกี้มันออกเป็นหมวก รูดอฟคริสต์มาสครับหมวกตัวนี้นะของสายพลังโอเค เฮ้ยนะครับผมดูแล้วมันก็มีแต่สายพลังนี่หว่า นอกจากเกียร์8ดาวตัวใหม่ครับถึงจะสลับสายกันเนาะมันมีแต่เกียร์สายพลังนี่หว่า ผมก็เพิ่งสังเกตนะ โอเคครับมาครั้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะไปดูอีกรหัสหนึ่งครับว่ามีเหลือเพชรเท่าไหร่นะครับเหลือรูบี้เท่าไหร่เหลือ ตัวกาชาเท่าไหร่นะผมก็จะเปิดเหมือนกันนี่แหละจะถล่มเปิดให้หมดเลยนะครับซึ่งผมก็บอกไปในคลิปก่อนแล้วนะว่าค่าเกียร์ค่อนข้างจะดีมากสำหรับใครที่มีรูบี้ผมแนะนำนะถ้าต้องการเกียร์นะผมแนะนำให้สุ่มได้เลยนะเพราะว่า1ปีมันจะมา1ครั้งนะครับ ถ้าจะเรียกว่า limited ได้ไหมเรียกได้ครับเพราะว่า limited เฉพาะช่วงครับมาให้สุ่มเฉพาะช่วงครับ เรียกอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าจะถามว่า limit จะไม่ limited ได้ไหมก็ได้นะครับก็ได้อยู่เพราะว่าก็มาทุกปีเนาะ เฮ้ยโอ้โหพูดหยอกกันเนี่ย2ชิ้นแล้วครับไม่มาเลย โอ้โหได้เสื้อผมต้องการกระดิ่งอ่ะนี่แหละครับสิ่งที่ผมต้องการ ปึ๊บอีกสักชิ้นดิกระดิ่งปึ๊บโอ้หมดแล้ว โอ้โหครั้งนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มนะผมว่าอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆนะว่า3ชิ้นขึ้นไปนะถึงจะคุ้มนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมได้อะไรบ้างนะเกียร์นะ ได้เป็น ช่องกลาง1ชิ้นนะครับนี่เห็นไหมผมมีชิ้นหนึ่งแล้วตั้งแต่ปีก่อนแล้วล่ะผมสุ่มได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะปีก่อนนะผมเล่นมาหลายปีแล้วผมบอกแล้วรหัสนี้นะผมไม่ได้เคยเติมนะสายฟรี 100% นะครับสร้างมาเองกับมือสร้างมาตอนฮิมอาวาลีนะสำหรับคนที่อยากรู้หรือเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องผมใหม่ๆนะ โอเค เนี่ย ก็ได้กระดิ่งก็มีอยู่แล้วนะครับก็เล่นมา 2-3 ปีแล้วแหละเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะ เมื่อกี้ได้มา2ชิ้นนะครับ2ชิ้นเพราะผมสุ่มได้จากคลิปมันก่อนอีก2ชิ้นนะโอเคตอนนี้ผมก็มีมาตุนไว้4ชิ้นแล้วแหละโอเคมา โอเคได้อยู่นะครับได้อยู่เพราะกระดิ่งก็ค่อนข้างจะเยอะแหละก็จะเป็น เมื่อกี้4ใช่ไหมครับตัวนี้6ก็เป็น10ชิ้นโอ้โหใส่ได้10ตัวเลยนะโอเคมาได้อยู่เดี๋ยวผมก็จะรอดูอีกทีนะครับว่าขึ้นเป็น6ดาวแล้วผมจะรีค่ามันไหมแต่ผมว่าผมก็น่าจะไม่รีหรอกนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแพงนะตั้ง20 รูบี้เลยนะโอ้ยครับเดี๋ยวเราไปต่อรหัสต่อไปกันดีกว่านะครับ โอเคครับมาต่ออีกสักรหัสนะครับมาหน้านี้ผมขอดูก่อนนะว่ามีอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับมา หน้านี้ผมมีอยู่200 รูบี้นะครับเดี๋ยวผมขอรับทุกอย่างก่อนนะครับผมก็ไม่ค่อยได้รับดูดินี่เยอะมากนะ ไม่ค่อยได้รับนะครับไม่ค่อยได้เล่นเข้ามาเช็คอินอะไรก็ออกนะครับนะ ก็มีอยู่300 รูบี้นะครับผมขอดูตั๋วด้วยเลยดีกว่านะครับว่ามีเท่าไหร่เนาะ ผมใส่หมดนะ โอเคครับผมจะสุ่มเหมือนกันนะอันนี้20ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็200 รูบี้พอนะครับเพราะว่าอีก170 รูบี้ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับรอ PVP นะครับวันนี้วันที่ไม่ใช่วันที่ดิวันนี้วัน อังคารถึงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะถึงอยู่นะครับน่าจะถึงอยู่นะ4วันเลย เดือนนี้เดือนธันวาคมมี31วันนะครับเดือนนี้ก็ อีก5วันก็เป็นพุธพฤหัสศุกร์เสาร์น่าจะทันอยู่นะน่าไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์นะถ้ามันจบคริสต์มาสนะประมาณนี้โอเคมา เหมือนกันนะครับเดี๋ยว ผมจะขอสุ่ม เป็น ตั๋วแล้วก็สลับไปเป็นรูบี้ดีกว่านะเปลี่ยนใจแล้ว ขอสักตัวเถอะนะ Ranger นะคริสต์มาสนี้เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะเพราะว่า เอาจริงนะครับอย่างที่ผมบอกไปในหลายคลิปเหมือนเดิมอีกแล้วล่ะว่า พวกตัว collabo นะครับมันไม่มาอีกแล้วนะครับ ถ้ามันมา collabo กันอีกมา collab กันอีกนะครับก็จะเป็นตัวใหม่มาภาคลูกๆหรืออาจจะเป็นแบบตัวเดิมอาจจะ มาอยู่นะครับแต่ก็ยากอยู่นะ ให้มันมาก่อนอีกครั้งที่2ก่อนนะครับก็ยังยากเลยนะผมว่า เพื่อนๆงงปะเนี่ย โอเคมาเฮ้ยกดผิดโอ้โห200 รูบี้นะครับ ไป ขอแบบเมื่อกี้เลยนะขอแบบเบิ่มๆเมื่อกี้เลย เบิ่มๆคือเรือมาเลย ปึ๊บ เป็นจังสี่นอ มาอีกแล้วนะครับกับหน้ากากชิ้นนี้โอ้โห ปึ๊บไม่ต้องการนะครับขอกระดิ่งอย่างเดียวอ่ะ ขออีกชิ้นขออีกชิ้นดิ ปึ๊บโอ้โห อุ้ย โอ้โหหนักเลยครับหนักเลยนะโอ้โห ผมตู้มาแล้วนะ มันเลทไม่ออกเหมือนปีก่อนนะปีก่อนผมได้เยอะกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะสู้ต่อไปนะครับ มาเปิดให้หมดเลยดีกว่าครับ มาผมอินดี้ผมเปิดตู้นี้แล้วกันเผื่อมันจะออกเมกุมินนะ ไม่แน่นะครับอะไรเกิดขึ้นได้นะ ผมว่าไม่ออกหรอก นั่นไงครับ ขาประจำนะ โอเคครับมาครั้งสุดท้ายไปกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห หนักและผมเดือนนี้นะสุ่มตัวออกค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะ แทบจะไม่ออกเลยตัวเนี้ย จบแล้วนะครับโอเคครับนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับผมอาจจะพูดอะไรผิดผมก็ขออภัยกันอีกครั้งกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันนะครับ บ๊ายบาย